สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนคุยเรื่องหนังสือชื่อสะดุดหูนะคะ Franny and Zooey ของ J.D. Salinger ค่ะ คือแค่ฟังชื่อเนี่ยอาจจะนึกไปถึงเรื่องรักๆ ใคร่ๆ ใสๆ ใช่ไหมคะ แต่พอไปดูเนื้อหาจริง ๆ แล้วเนี่ย โอ้โห คนละมูดเลยค่ะ มันเป็นบทสนทนาที่แบบทั้งเศร้า ลึกซึ้ง มีความกวนๆหน่อย แล้วก็ชวนให้เราตั้งคำถามถึงความหมายของชีวิตในโลกที่มันดูแบบเผินๆฉาบฉวยเหลือเกิน เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นะคะ ก็มาจากเอกสารที่เราไปดูกันมา เป็นพวกบทวิเคราะห์ รีวิวเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้โดยตรงเลยค่ะ เราจะพาไปดูเรื่องของพี่น้องตระกูลกลาสที่เขาว่าเป็นอัจฉริยะกันทั้งบ้านเลย แต่กำลังเจอเหมือนวิกฤตทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่ โอเคค่ะ เรามาแกะกล่องเรื่องนี้กัน เริ่มจากภาพรวมของครอบครัวกลาสกันก่อนนะคะ คือครอบครัวนี้เขาไม่ใช่ครอบครัวธรรมดาทั่วไป แต่เป็นเหมือนกลุ่มเด็กอัจฉริยะเลยค่ะ ที่ถูกเลี้ยงมาท่ามกลาง หนังสือ ความรู้ ปรัชญาศาสนาแบบเต็มไปหมดเลย
ครับ เหมือนถูกปูพื้นมาให้ฉลาดสุดๆ ไปเลย
ใช่ค่ะ แต่ความฉลาดมากๆนี่แหละค่ะ มันเหมือนกลายเป็นกับดักซะเองทำให้พวกเขามองเห็นความกลวง ความไม่จริงแท้ของโลกได้ชัดกว่าคนอื่นมั้งคะ
จนเกิดเป็นความสับสนข้างในใจตัวเอง
เรื่องมันเปิดมาที่ฟรานี่น้องสาวคนเล็กสุด เป็นนักศึกษาสาวที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่างนะคะ แต่กลับรู้สึกเบื่อหน่ายแบบสุดๆ กับทุกสิ่งรอบตัวเลย มองไปทางไหนก็เจอแต่สิ่งที่เธอเรียกว่าความจอมปลอม หรือ phoniness นะคะคำนี้ซาลินเจอร์ใช้บ่อยมากในเรื่อง
ครับ ทั้งอาจารย์เพื่อน หรือแม้แต่ตัวเอง เธอก็มองว่ากำลังเล่นละครกันอยู่
มันมีความรู้สึกอึดอัดมากๆค่ะ ในเอกสารที่เราดูมีเปรียบเทียบไว้เหมือนคนที่วิ่งอยู่บนลู่วิ่งไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วอยู่ๆก็หยุดถามตัวเองว่า เอ๊ะ นี่ฉันวิ่งไปไหน วิ่งทำไมกันแน่ ความรู้สึกว่างเปล่าที่มันถาโถมเข้ามามันคงหนักน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ และทางออกที่ฟรานี่เขาพยายามหาในตอนนั้นเนี่ย ก็คือการหันไปยึดสิ่งที่เรียกว่าคำอธิษฐานของพระเยซู หรือ The Jesus Prayer ท่องซ้ำไปซ้ำมา ไม่ใช่แค่ให้ใจสงบแป๊บเดียวนะครับ แต่มันเหมือนกับว่าเป็นการพยายามเกาะเกี่ยวอะไรบางอย่างไว้ เหมือนเป็นเชือกเส้นสุดท้ายเลย เพื่อหวังว่าจะเจอความหมายที่แท้จริง หรือการเชื่อมต่อกับอะไรที่มันอยู่เหนือความผิวเผิน ที่เธอรู้สึกรังเกียจมากๆ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันไม่ใช่แค่การแสวงหาทางจิตวิญญาณแบบสวยๆ งามๆ นะครับ แต่มันคือความขัดแย้งที่แบบรุนแรงมากๆ ในใจเธอเลย ด้านหนึ่งคือความรู้สึกรังเกียจโลกภายนอกที่เธอตัดสินไปแล้วว่าปลอม แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความโหยหาอย่างมาก ต่อความจริงแท้ที่มันจับต้องไม่ได้สักที มันเป็นการดิ้นรนที่ทั้งน่าเห็นใจ แล้วก็ชวนให้อึดอัดตามไปด้วยเหมือนกันครับ
แต่การที่ฟรานนี่ปฏิเสธโลกแบบสุดขั้วไปเลย มันก็อาจจะมีปัญหาในตัวมันเองเหมือนกันใช่ไหมคะ จากที่เราดูในบทวิเคราะห์เนี่ย เหมือนซาลินเจอร์เองก็ไม่ได้บอกว่าวิธีนี้คือคำตอบสุดท้ายหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ บทวิเคราะห์เขาชี้ว่า การปฏิเสธโลกอย่างสิ้นเชิงแบบฟรานนี่เนี่ย บางทีมันอาจจะกลายเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของอัตตา หรือความหลงตัวเองไปได้เหมือนกัน คือการไปยึดมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวเองมากเกินไป จนมองไม่เห็นความเป็นไปได้อื่น ๆ หรืออาจจะมองข้ามคุณค่าในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบไป ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่ตัวละครอย่างซูอี้จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก
อ่าใช่ค่ะ เข้าสู่ภาค 2 ของเรื่อง ตัวละครหลักก็เปลี่ยนมาเป็นซูอี้ พี่ชายคนรองของฟรานนี่ พี่คนโตสุดเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ซูอี้นี่เป็นนักแสดงค่ะ ฉลาดมากมากมากฉลาดแบบเป็นกรดเลย ปากจัดช่างเสียดสีมองโลกเหมือนจะทะลุปรุโปร่งไปหมด
ๆ ครับ แต่ก็ดูมีความเปราะบางซ่อนอยู่ลึกๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วพอเขาเห็นน้องสาวกำลังแย่กำลังจะพัง เขาก็เลยต้องเข้ามาเหมือนมา เทศ หรืออาจจะเรียกว่ามาโค้ชทางจิตวิญญาณให้น้องสาวแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ หัวใจสำคัญของภาคนี้เลยนะคะ คือบทสนทนาที่ยาวมากๆ ระหว่างซูอี้กับฟรานี่นี่แหละค่ะ
อืม ยาวจริง ๆ ครับ เหมือนเป็นสงครามจิตวิทยาย่อมๆเลย
ใช่ค่ะ แต่มันก็แฝงด้วยความรักความห่วงใยในแบบพี่น้องที่มันก็ซับซ้อนซ้อนหน่อยนะคะ ประเด็นหลักที่ซูอี้พยายามจะสื่อสารกับน้องสาว หรืออาจจะเรียกว่างัดมาสู้กันเลย ก็คือว่าการค้นหาความจริงทางจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแปลว่า เราต้องหนีโลก หนีผู้คน หรือปฏิเสธทุกอย่างที่มันดูไม่ perfect ไปซะหมดนะ
ใช่เลยครับ ซูอี้เขาเสนอทางเลือกที่ต่างออกไปเลย เขาบอกว่าเราสามารถเจอความศักดิ์สิทธิ์หรือ the sacred ได้ในสิ่งธรรมดาสามัญที่สุดนี่แหละ ในกิจวัตรประจำวัน ในผู้คนรอบตัวเรา แม้แต่ในคนที่ดูน่ารำคาญ หรือในสถานการณ์ที่มันดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษเลย
ไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาที่ไหนไกล
ครับ ไม่ต้องปีนเขาเข้าถ้ำเสมอไป ความท้าทายมันอยู่ที่การฝึกมองให้เห็นต่างหากแหละครับ
มีประโยคนึงที่ซูอี้พูดกับแฟรนนี่แล้วมันแบบกระแทกใจเหมือนกันนะคะ เขาบอกประมาณว่าไม่ต้องไปเที่ยวตามหาพระเยซูหรือความบริสุทธิ์ที่ไหนหรอก ลองมองหาพระคริสต์ในตัวคนธรรมดาธรรมดาที่เธอเจอทุกวันนี้แหละ แม้แต่คนที่เธอไม่ชอบหน้า โห ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่จริง ๆ มันท้าทายวิธีคิดเรามากๆเลยนะ
ใช่ครับท้าทายมาก ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น มันคือการเรียกร้องให้เรามองทะลุเปลือกของคนอื่นเลยนะครับ ทะลุการตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกคำพูด สถานะทางสังคมอะไรพวกนั้น แล้วพยายามจะเข้าไปสัมผัสถึงความเป็นมนุษย์ หรืออาจจะเรียกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ที่มันอาจจะซ่อนอยู่ลึกๆข้างในก็ได้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะดูมีข้อบกพร่องเยอะแยะแค่ไหนก็ตาม ซึ่งแม่พูดง่ายแต่ทำยากเหลือเกินนะครับ ในโลกที่มันชอบตัดสินกันเร็วๆแบบทุกวันนี้
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง กับพวกเราในตอนนี้ล่ะคะ มันให้อะไรกับเราได้บ้าง เรื่องของฟรานนี่กับซูอี้เนี่ย มันเหมือนสะท้อนปัญหาที่ดูจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ในยุคของเราเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือ ความรู้สึกกลวงโบในยุคที่เหมือนจะมีทุกอย่าง ฟรานนี่มีทุกอย่างที่สังคมบอกว่าดี แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า อันนี้มันจี้ใจดำคนยุคนี้มากๆเลยนะคะ ที่หลายคนอาจจะรู้สึกคล้ายๆ กัน แม้ภายนอกจะดูเหมือนประสบความสำเร็จดี
อืมครับ มันทำให้ตั้งคำถามว่า หรือความหมายที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่การได้อะไรมา แต่อยู่ที่การค้นพบบางอย่างจากข้างในตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ประเด็นที่ 2 คือ ความท้าทายในการมองเห็นความเป็นมนุษย์ในยุคที่คนชอบแบ่งขั้วกัน ข้อเสนอของซูอี้ที่บอกให้มองหาพระคริสต์ในทุกคนเนี่ย มันยิ่งดูยากขึ้นไปอีกในสมัยนี้ที่เรามักจะรีบจัดประเภทคนใช่ไหมคะ เห็นต่างนิดหน่อยก็ผลักไปอยู่อีกฝั่งเลย การฝึกมองหาส่วนดีหรือแก่นแท้ในคนที่เราอาจจะไม่ชอบหรือไม่เข้าใจเนี่ย กลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามสูงมากจริง ๆ
จริงครับ แล้วก็ประเด็นที่ 3 ที่พูดถึงเรื่องชีวิตคือการแสดง แล้วเราแสดงเพื่อใคร ซูอี้เปรียบชีวิตเหมือนละคร ทุกคนมีบทบาทที่ต้องเล่น แต่ในยุคที่ทุกคนมีเวทีของตัวเองอย่างโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ คำถามคือเรากำลังแสดงบทบาทนั้นอย่างจริงใจ เพื่อคุณค่าข้างใน หรือเราแค่แสดงเพื่อยอดไลค์เพื่อการยอมรับจากสายตาคนอื่น
ซาเลนเจอร์เหมือนจะกระตุกให้เราถามตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่าใครคือผู้ชมที่แท้จริงของเรากันแน่
และสุดท้ายค่ะ อาจจะเป็นประเด็นที่ 4 คือ หรือว่าคำตอบมันอยู่ที่ความรักในแบบที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ บางทีทางออกจากความสับสน มันอาจจะไม่ใช่ปรัชญาอะไรที่ลึกซึ้ง หรือการหลุดพ้นไปเลยก็ได้ แต่อาจจะเป็นแค่การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของโลก ของผู้คนรอบข้าง แล้วก็เชื่อมต่อกันด้วยความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ
อืม ครับ แม้จะรู้ว่าทุกคนต่างก็มีข้อบกพร่อง มีอะไรที่ไม่ perfect
นี่อาจจะเป็นความจริงที่มันเรียบง่ายที่สุดแล้วก็ได้นะคะ
ประเด็นเรื่องการแสดงบทบาทนี่สำคัญนะครับ คือมันไม่ใช่การสนับสนุนให้เราแสแสร้งนะ แต่เป็นการยอมรับว่าชีวิตมันก็มีบทบาทที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ แต่แก่นของมันจริง ๆ คือความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลังการแสดงนั้นๆ มากกว่า ซูอีเน้นว่าต้องทำมันให้ดีที่สุด ไม่ใช่ทำแบบขอไปที ซึ่งการทำดีที่สุดในความหมายนี้ มันคือการทำด้วยความใส่ใจ ด้วยความตระหนักรู้ ถึงแม้บางทีมันอาจจะขัดกับความรู้สึกส่วนตัวเราบ้างก็ตาม
มีประโยคทองประโยคนึงอยู่ท้ายๆเรื่องเลยค่ะ ที่เหมือนเป็นบทสรุปแล้วก็ทรงพลังมากๆ คือตอนที่ซูอี้เล่าถึงคำแนะนำของพี่ชายคนโตสุดซีมัว ที่เคยบอกเขาตอนเด็กๆ เวลาที่เขาไม่อยากออกไปแสดงเปียโนในรายการวิทยุ ซีมัวบอกว่า "You just do it for the fat lady, that's all. It isn't for anybody else. And the fat lady is Jesus Christ himself."
ครับ ประโยคเด็ดเลย
ใช่ค่ะ แปลตรงๆก็คือทำไปเพื่อหญิงอ้วนคนนั้นก็พอ ไม่ต้องทำเพื่อใครอื่น และหญิงอ้วนคนนั้นก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเอง ฟังดูแปลกๆไหมคะ
ครับ ฟังครั้งแรกอาจจะงงๆหน่อย
แต่ความหมายที่บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ตีความกันก็คือ The Fat Lady หรือหญิงอ้วนคนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนจริง ๆ นะคะ แต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์
ครับ เป็นสัญลักษณ์ของผู้ชมในอุดมคติ หรืออาจจะเป็นมาตรฐานสูงสุดที่อยู่ในใจเราเอง
อาจจะหมายถึงพระเจ้า ความดีงามสูงสุด หรือสติรู้ตัวของเราก็ได้ค่ะ เป็นการบอกว่าให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความจริงใจที่สุดทำเพื่อมาตรฐานที่อยู่ข้างในนี่แหละ
ไม่ใช่ทำเพื่อเสียงปรบมือ ชื่อเสียง หรือการยอมรับจากโลกภายนอก
ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ คือมันเป็นการใช้ภาษาที่ดูธรรมดาธรรมดากวนๆนิด ๆ แต่สื่อความหมายทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งได้อย่างแบบน่าทึ่งมาก ๆ เป็นลายเซ็นของซาลินเจอร์เลยนะคะ คือการกระตุ้นให้เราซื่อสัตย์กับแก่นแท้ข้างในตัวเอง ไม่ว่าโลกภายนอกมันจะเป็นยังไงก็ตาม
ใช่ครับ มันคือหัวใจของเรื่องแรงจูงใจจากภายใน หรือ intrinsic motivation เลยครับ คือทำเพราะเราเห็นคุณค่าในสิ่งนั้นจริง ๆ ทำเพราะมันสอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อมั่นข้างใน ไม่ใช่ทำเพราะอยากได้รางวัล อยากได้คำชม หรือกลัวการลงโทษ The Fat Lady ก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเราว่า เรามีมาตรฐานที่เราต้องรับผิดชอบต่อตัวเองนะ ไม่ใช่แค่ต่อสังคม ซึ่งเป็นแนวคิดที่แบบท้าทายวัฒนธรรมสมัยนี้ ที่มุ่งเน้นแต่ความสำเร็จ การยอมรับจากภายนอกมาก ๆ เลยครับ
แน่นอนค่ะว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ ก็ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่ง เป็นแค่เศษเสี้ยวเล็ก ๆ จากความซับซ้อนแล้วก็ชั้นเชิงต่างๆ ในหนังสือ Franny and Zooey เท่านั้นนะคะ
ครับ ยังมีรายละเอียดอีกเยอะมาก
ถ้าใครยังไม่เคยอ่านหรืออาจจะเคยอ่านนานมากแล้ว อยากชวนให้ลองกลับไปสัมผัสดูค่ะ ทั้งบทสนทนาที่คมคายมากๆ อารมณ์ขันแบบร้ายๆสไตล์ซาลินเจอร์ แล้วก็ความรู้สึกโหยหาความหมาย ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของชีวิต ที่อ่านตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันร่วมสมัยอย่างน่าประหลาดใจจริง ๆ ค่ะ มีข้อคิดหนึ่งจากในแหล่งข้อมูลที่เราไปดูมา สรุปไว้ได้น่าสนใจดีค่ะ เขาบอกว่าบางทีความจริงที่เราตามหา มันอาจจะซ่อนอยู่ในความธรรมดาสามัญที่เรามองข้ามไปทุกวันนี่แหละ
อืม ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลย
ใช่ค่ะ มันอาจจะอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง
เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า ในโลกที่มันหมุนเร็วเหลือเกิน แล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งเร้า สิ่งดึงดูดความสนใจเราตลอดเวลาแบบนี้เนี่ย เราจะสร้างพื้นที่ แล้วก็ความตั้งใจที่จะหยุด เพื่อจะมองหาความงาม หรือความหมายที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาธรรมดารอบตัวเรา และในผู้คนที่เราเจอทุกๆวันได้อย่างไรบ้าง หรือว่าจริง ๆ แล้ว การพยายามมองหานี่แหละ คือสิ่งที่เราอาจจะหลงลืมไปในชีวิตประจำวันของเรา การลองได้ใคร่ครวญกับคำถามนี้ดู บางทีอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อค้นหา Fat Lady ในแบบฉบับของเราเองก็ได้นะครับ